ผมบอกตรงๆเลย
ความจริง
ครับ
มาทำไมฮะมาทำไมคุณมามันเป็นมาทำไม
ก็ มาทำคดี
ผมเหรอ
ก็
นะฮะ
ไม่มึงอะมาทำไม
เดี๋ยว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 
มาทำไม
มาเป็นทนายให้ฉันไง
ก็อ๋อก็รู้ว่าเป็นอะ
เดี๋ยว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 
อะไรอะไรนะ
เถียงกันละเถียง
อ๋ออันนั้น
น่าเครียดมาก
ขอโทษขอโทษฮะทนายอันนี้ทนายเดโช
อ๋อ ครับผม
มาทำคดีให้กับครูปรีชวด
เพราะว่าเพราะว่าครูปรีชวดเนี่ย
ครับ
ไม่ยอมถึงศาลจะตัดสินยังไงแล้วเนี่ยก็ต้องฟ้องแพ่งได้
โอ้ นั่นแสดงว่าผมผมมองเลยว่าแสดงว่าทนายปรีชวดเนี่ย คิดว่าทนายคนเก่าไม่เก่งก็เลยทำให้คดีเนี่ยมันมันมันแพ้เขาถึงสามศาลเลย
ไม่เก่ง ผมเลยเอาทนายนี่มาไง
อ๋อ
อ่า
เดโชมาไง
ทนายจุกรูมา
อันนี้ถือว่าสุดยอด
บอกได้เลยว่า
จะคู่จะคู่
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษนั่นนั่นใครอะใครฮะคนนั้น
อันนี้ผู้ช่วยผมเป็นเป็นผู้ช่วยให้ม่น้องเขาเพิ่งจบมา
โอ คุณนี่มีผู้ช่วยอยู่สองอย่างนะฮะ
ครับอ่ะ
ไม่คนเมาก็คนบ้านะฮะ
ครับอ่ะคุณจะมองคนอย่างนี้คุณจินตนาการไม่ถึงว่าเขาหรอกคนไม่ดีหน้าตาอย่างนี้อ่ะ
นี่เดี๋ยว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 
อ๋อ
ฮะครับ
หนังหนังหนัง ลิเก
ไม่พูดเลย
เขาว่าอะไรฮะ
เขาว่า
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาชอบดูหนังกันดูลิ
อันนี้ผู้ช่วยหรือผู้ให้ช่วยครับ
หมิ่นประมาทได้นะฮะ
ไอ้คุณฟ้องเขาไม่ได้ครับนี่เขาก็ทนายเหมือนกันนะเขาไม่กลัวคุณนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ใช่คุณเป็น
ครับ
คุณอย่างนี้มันไม่ใช่ผู้ช่วย
ทนายจะไม่ใช่คุณอยาก
เมา
ไม่ใช่ผู้
ไม่ใช่อยากจะพูด
ไวน์
ช่วย
เมาไวน์พูดแล้วเธอ
อยากจะพูดอะไรก็พูดเอางี้ว่าเดี๋ยวเอาไวน์มาเปิดอีกขวดดีกว่าไอ้พวกนี้ดูท่าทางมีปัญญาซื้อไวน์กิน
โอ้โห เดี๋ยวใจเย็นๆฮะทานได้แต่ว่า
ดูถูก
จริงๆแล้วทีแรกอ่ะ
ครับ
ฉันก็มั่นใจทนายคนเก่าทำให้ฉันแพ้ไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็เลยเลิกไปก็เอาทนายคนใหม่มา
อ่
คุณไม่ต้อง
ก็
า
กลัว
มั่นใจ
คุณไม่ต้องกลัว
ตอนแรกก็ไม่กลัวแล้ว
ในในเมื่อคุณมีผมคุณติดคุกแน่ๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมพูดงั้นจากคุกแน่
ทำไมพูดงั้นนะ อ่าหลุดจากคุกแน่ๆ
รู้จัก
ๆครับผม
ทีแรกมั่นใจตอนหลังไม่มั่นใจแล้ว
เพราะอะไรฮะ
เพราะอะไรฮะ
พอผู้ช่วยมันดูยังไงไม่รู้
แต่เขารู้เรื่องข้อมูลของคุณนะ
ฮะ
คนเนี้ยผมเอามาคนเดียวเพื่อทำคดีคุณ
รู้ข้อมูลทุกอย่าง
ทุกอย่างเนี้ย
เอาไหนทนายลองถามหน่อยสิว่าข้อมูลนะฉันซื้อหวยที่ไหนยังไงเอาเป็นพยานได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเรื่องเรื่องราวของการการซักถามอีกทีว่าจะซื้อที่ไหนยังไงครับ
การถามเขารู้ทุกเรื่องอ่ะบอก
อ่าแต่
ไม่ใช่
ได้เลย
ตอนนี้อยากจะ
ไม่ใช่นาเมือง
อยากให้เขาหยุดพูดก่อนได้ไหมฮะ
ได้ได้ได้
สัญญาณสักครู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราถาม
นี่ผู้ช่วยคนนี้ใช่ไอ้คนที่ปี้มาหน้าเซเว่นไหมเนี่ย
อันนั้นเป็นกิจกรรมเข้าจังหวะเขาเรียกกิจกรรมเข้าจังหวะ
ไม่ใช่ครับอันนั้นเขาจับเขาจับมาให้ทนายครับ
โอ้จับมาให้ทนายให้ทนาย
ครับผมเขาไม่ได้ทำเขาไม่ได้ทำ
ให้ทนายปีเองนะ
ไม่เชื่อจ๋าไม่เชื่อมัน
ท่านจะได้รับความสนุกความฮาได้ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นช่อง Rightcomedy ครับอย่าลืมครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันนะครับอยากให้เราถกประเด็นไหนล้อเลียนอะไรนะครับเขียนคอมเมนต์ด้านล่างมาได้เลยนะครับเราจะจัดให้เต็มที่ด้วย Rightcomedy ของเรารับประกันความฮาสนุกสนานอย่างแน่นอนครับ